ครับทางฝั่งมุมน้ำเงินนี่เบียดนิดๆครับเพราะฉะนั้น 20,000 ครับคู่นี้ ให้จับตา ให้จับตาครับ ถือว่าเป็นมวยใหญ่ครับ ดูครับสูงไม่สูงใหญ่ไม่ใหญ่ครับให้สังเกตเชือกครับ สูงกว่าเชือกครับ ถือว่าเวทีของสุวรรณนำโชคนี่มาตรฐานสุดครับ แต่ว่าทั้งคู่นี่สูงกว่าเชือกครับ อ้าว ก็ต้องรอติดตามนะครับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอขุขันธ์นะครับ จะจัดอีกเมื่อไหร่นี่ต้องรอติดตามข่าวนะครับแต่ที่แน่ๆคือ วัดจันทราปราสาทวันที่ 17 มีนาคมนะครับ แล้วก็วันที่ 13 ครับซุปเปอร์ไฟท์ที่หนองกาดลมศักดิ์ครับ นี่ยกแรกครับ ผู้บรรยายสังเกตเห็นรอยสักเล็กๆครับที่ข้อศอก ด้านซ้ายของหยกดำนะครับ แต่ต้องดูนะครับ น่าจะมีที่มาหรือเปล่าครับรอยสักเล็กๆครับที่ศอกของไอ้เจ้าหยกดำนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่ ถ้าไม่สังเกตนี่อาจจะไม่เห็นนะครับแต่ว่าผู้บรรยายนี่สังเกตเห็นนะครับรอยสักเล็กๆนะครับ
โอ้ดิโอ้ดิ ไปทำได้ทำเอาเลยอย่างนี้
ที่ยกแรกนะครับ
อาวุธ
แดงนี่หยกดำครับเพชรนาทีน้ำเงินครับ โอ้สูงกว่ากรรมการสมเพียรถือว่าไม่ธรรมดานะครับ อาจารย์สมเพียรนี่ สูงเกิน170นะครับ นักมวยนี่น่าจะ180ครับ
เอาดิดูทำได้ทำไป
เอาเลยครับ เมื่อคืนแรกนี่เราได้ดูเพชรน้ำหนึ่งยอดนรงค์นะครับถือว่าใหญ่สุด นี่มาดู นัดนี้ครับคู่นี้ใหญ่สุดครับ เพชรนาทีเพชรนาทีครับน้ำเงินครับ เอาแล้วครับ ผ่านยกแรกครับ คู่ต่อไปนี่ 60,000 นะครับ รอเลยครับ คู่สุดท้ายนี่จะให้ท่านกำนันทุกๆตำบลเลยนะครับเนาะขึ้นไปบันทึกภาพ บันทึกไว้ครับ ไม่รู้ว่าใครจะเกษียณก่อนกันนะครับนี่นั่งทั้งหมดนี่ ขอรายชื่อเลยครับมีใครที่อยู่ครับ ซุปเปอร์เจ๋งเพชรนานานะครับ ปิดท้ายครับ ใครที่ปวดขี้ก็อดไว้ก่อนนะครับอีก2คู่นะครับ ใครที่จะไปเยี่ยวก็อดไว้ก่อนนะครับ 40,000 คู่ปิดท้ายนะครับ 60,000 60,000 60,000 แล้วก็ 20,000 คู่นี้นะครับ เอาท่านกำนันครับขอรายชื่อด้วยครับขอรายชื่อทั้งหมดเลยนะครับ ยกดำแดงนะครับเพชรนาทีน้ำเงินครับ เอาแล้ว เอาให้สนุกครับภาคสองภาคสองครับ
สองหก
มาดูยกสองครับ
ออกอาวุธ
ดูว่าใครจะเปิดเกมก่อนนะครับ
ออกไปออกไปลูก
ต้องมีคนเจ็บ ต้องมีคนเจ็บ
หก หก ยันเอาดิ
ลูกเก่งใจยังมีครับ ลูกเก่งใจครับ
ไปทำได้ทำขยันออกไป ไป
สักหนึ่งใบเหลืองไหมครับอาจารย์ครับ
เอาดิเอาดิเร็วเร็วหก ทำได้ทำดิลูกขยันอาวุธ ไปเร็วเร็วเร็ว ขยันออกหน่อย
ยกสองนะครับ
เอาดิ จับได้เอาเลยจับได้เอาเลยลูก
นี่ครับเพชรนาที น่าจะเป็นประเภท ในเหนียวหนึบเลยครับ จังหวะโผเข้ากอดนะครับ เป็นการเซิร์ฟนะครับ ดูจังหวะดูเชิง เอา แดงหยกดำนะครับน้ำเงินในเพชรนาทีครับ น้องๆนักมวยรุ่นใหม่ๆดูไว้นะครับนี่รุ่นพี่เขาชกยังไงครับ ชกแบบไหนถึงได้ออกตู้ออกทีวีนะครับ
ขยันอาวุธ ไป
สะบัดแข้งขวาครับ หยกดำเพชรนาที ดูในครับไหล่แขน ที่ซ้อมอยู่กับจัติกอุบลนะครับ ทีมงานอาจารย์อุทิศก้องเกียรติครับ ทางฝั่งเพชรนาทีครับส่วนแดงนี่ ซ้อมอวัฒนาครับ ใจเย็นเย็นครับ
เร็วออกไปออกไปออกดิออกดิ เร็วออกไป
คู่นี้ใจเย็นเย็นครับ เอาเลยครับ ขวามาเลยครับเพชรนาทีครับ สีเสื้อของในหัวมิตรนครนะครับไฟเตอร์มวยไทย หมดอันสองครับ เรายังไม่เห็นเนื้อครับ เห็นแต่น้ำครับ อันสามอันสี่อันห้า ต้องมาเลยครับ พี่สมยศวงปรังนะครับย้ำนะครับ13 เมษา ถือว่าเป็นนัดใหญ่ครับ หนองกาดซุปเปอร์ไฟครับ กุมารทองจิตเมืองนนท์จะเจอเพชรนรินทร์เสถียรมวยไทยนะครับ แล้วก็ชิงแชมป์ ชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้ม 65 กิโลกรัมนะครับซุปเปอร์แบงค์ช่างสินธุพรกับหยกดำรายนี้นะครับนี่จะชิงแชมป์ของ ลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ยอดนรงค์อประมวลจะเจอกับเทอร์โบสกสุไหงยิม หรือว่าดับกริดมหาชัยครับรำน้ำมูลบัตทุ่งเขาหลวงนะครับ แก้มือล้างตาครับเพชรพยัคฆ์ พรพยัคฆ์มวยไทยหรือว่าสชัยเจริญ1992ครับ จิงโกไฟดีหนึ่งเภสัชกับสยามเกียรติ มันยืนพรานสปอร์ตครับนี่แล้วก็คู่เอกหญิงครับเขมรน้อย รุจิปาก่อสร้างช่าง45เจอเพชรนารีมกชสมุทรสาคร นี่ท่านกำนันสมยศวงตรังกับห้างส่วนจำกัดมันยืนพรานสปอร์ต เสียอำนาจจักกิ่งครับนี่พร้อมด้วยโปรโมเตอร์ด้านในพรชัยดูแลคู่มวยนะครับนี่ทีมงาน นัดใหญ่วันที่13 เมษายนนะครับ มาดูยก3นะครับ
ไปตามไปตามไปเร็วๆออกดิ ไป
ยกที่3นะครับ
ออกดิออกดิเฮ้ยหยุด
โอ้นี่ครับหนึ่งใบเหลืองหนึ่งใบเหลืองหนึ่งใบเหลือง เอาแล้วครับ เสียเครดิตเลยครับแบบนี้ครับมวยถ่ายทอดทีวีครับ มาชกให้แฟนมวยได้ดูกรรมการแจกหนึ่งเหลืองนี่ไม่ถือว่าเสียเครดิตนะ เอาเพราะฉะนั้นต้องรีบครับ ต้องรีบต้องรีบครับ ยกแรก ผ่านไปแล้วยกสองก็ผ่านไปแล้วมาดูยกที่สามนะครับ นี่ครับแดงหยกดำเอาแล้วครับสองมาแล้วครับ ในหยกดำ 20,000 20,000มาเพชรนาที พยายามไล่แข้งหูหยกดำออกก่อนครับชิงออกก่อนครับ เอา เสียงเชียร์ดังแล้วครับ เสียงเชียร์เริ่มจะดังขึ้นมาเลยครับ เพชรนาทีนี่เป็นประเภท มาติดปลายครับ มวยเข่าครับ นี่ซ้อมอยู่จากติ๊กอุบลนะครับ
ของเชือกดิของเชือกดิออกจากเชือกมาของเชือกไป
เป็นฝ่ายเปิดเกมเลยครับทางด้านของ หยกดำครับ ยกที่สามนะครับ ดูครับจังหวะเข่าในครับเพชรนาทีครับเอาโอ้ยเอาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ไม่ จังหวะนี้ครับขอโทษขอโทษ แดงยกดำครับน้ำเงินในเพชรนาที ศรีสะเกษเจอกับอุบลนะครับ โดนตัดล่างครับ สดสดครับ สดสดครับ โอ้ยแม่นี่ครับ แผนขโมยซีนมาเลยครับโอ้ เอาแล้วครับ ผู้บรรยายตั้งคำถามนะครับคู่มวยระดับนี้เก็บได้ยังไงครับ100ครับ โอ้ คู่เอกปิดท้ายจะเรียนเชิญท่านกำนัน ที่ยังอยู่ณขณะนี้นะครับเรียนเชิญไว้ล่วงหน้านะครับท่าน บุญรมชมเมืองนะครับจากสะเดาใหญ่ สมจิตมาลัยพานครับนี่ท่านกำนันจากตำบลสำโรงตาเจน สำราญกอยากกลางครับจากตำบลห้วยสำราญนะครับท่านกำนันสำราญนะครับมีท่านสมจิตกลางมณีจากดองกำเม็ด ท่านวันชัยฐานุนะครับจากห้วยเหนือ แล้วก็กำนันใสสมาธิจากศรีสะอาดนะครับ หกท่านนะครับ ยกที่สี่ครับ แดงยกดำนะครับน้ำเงินนี่เพชรนาที 20,000นะครับ ยกสี่ครับผู้บรรยายไม่เน้นนะครับ ให้ฟังเสียงสดๆบนเวทีนะครับ หลายท่านอาจจะผู้บรรยายเสียงหายครับ อยากให้ได้ชมอรรถรสสดๆบนเวทีนะครับ ฟังเสียงเขาออกอาวุธนะครับ ยกที่สี่นะครับ แดงนี่หยกดำครับน้ำเงินนี่เพชรนาทีครับ
เอาไปช้าไปเฮ้ยศอกศอกศอก เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยเอาศอกแค่นี้ เอาศอกแค่นี้ มาแล้ว
โอ้ พี่น้องครับขอเสียงปรบมือครับ มันต้องอย่างนี้ครับท่านกำนันครับ จัดกันแบบเน้นๆครับแต่ว่าค่าบัตรแค่100 เดียวครับ ผู้บรรยายให้ ฟังเสียงสดๆการออกอาวุธของทั้งคู่บนเวทีนะครับ มาวันนี้ก็ถือว่า เสียนเดินสายขาจรขาประจำมารวมตัวกันอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ
แรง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 
นี่ทราบข่าวว่าเสียบูลเพชรเชิงชายครับ นี่โอราชพัฒน์นี่ทีมงาน เอกเดชรัตนบุรี ผู้กองวุฒิชัยครับ โจ้ห้วยทับทัน นี่แป๊บตำแยครับโอ้ทีมงานผู้ใหญ่ป๊อป เสียงยืนซาวครับ นี่มากัน ต่อสู้กันที่นี่นะครับ เอาอีกยกเดียวครับนี่ทางผอ.เดชครับ
เอาให้แรงเอาให้แรง เอาแรงเกี่ยวคอแทงแม่นๆหน่อย
อีกยกเดียวครับ แต่นี่หยกดำอวัฒนาครับทีมงานอาจารย์กิตติทีมงานอบต.นเรศครับส่วนน้ำเงินนี่ จากติ๊กอุบลนี่ครับทีมงาน อาจารย์อุทิศก้องเกียรติครับนี่ทางด้านของเพชรนาที ไฟเตอร์มวยไทยนะครับ
คอกดคอ
ยกสุดท้ายครับ
เราทำลำชนะแล้ว
สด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 บนเวทีครับ
ต่อสองสามลำชนะแล้ว
ใครจะเชียร์ฝั่งไหนก็เต็มที่ครับ
อย่าลืมสองนะ
ผู้บรรยายขออนุญาตวางไมค์ครับยกสุดท้ายครับแดงหยกดำน้ำเงินเพชรนาที 20,000 20,000 ยก
ตีสองไปก่อน
สุดท้ายครับ
เลยเลย เลยเลย เลย เลยลุยลุยลุย ลุยก่อนนี่
อ้าวบรรยากาศมวยช่อง7มาแล้วครับ
ลุยก่อน ลุยก่อนเลย ลุยก่อน ลุยเลย เตะกี่ลำจับคอศอกแค่ปั๊บหนึ่งชนะแล้ว โอ้ย โอ้ย เฮ้ย มือแดงนะมือแดงเลยนี่ มือแดงนะ โอ้ย ไล่ไล่ไล่เลย โอ้ย เฮ้ย ว่าชนะวะ แพ้ชนะกูเสียตังค์นะเว้ย กูไม่เกี่ยวเว้ย
เอา รอผลครับ
แพ้ชนะกูเสียตังค์อ่ะ
จารย์ชัยนรงค์ใจตรง
แดงชนะ
โคสิต ชูมือ ชูมือ
สบายสบาย
ไปที่ มุมน้ำเงินครับเพชรนาทีศักดิ์สมพรเพชรนาทีไฟเตอร์มวยไทยครับ
ไม่เป็นไรจะแจ้งจะแจ้งจะแจ้ง ไม่มีอะไรหรอก นั่งแน่นนั่งแน่นนั่งแน่นอยู่ นั่งแน่นนั่งแน่นอยู่ไม่เป็นไร
คู่เอกใหญ่มาเลยครับ คู่สุดท้ายพวงมาลัยขอชุดใหญ่นะ
ถ้าเป็นมวยทีวีแพ้